ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า คนมวยรอเฮ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีการประชุมคณะอนุกรรมการแพทย์ และเชิญสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมเพื่อฟังความคิดเห็น และมาตรการร่วมกัน คณะอนุกรรมการมีความคิดเห็นไม่ขัดข้อง ถ้าวงการมวยจะกลับมาทำการแข่งขันภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน โดยแบ่งการจัดมวยออกเป็น สาม ระยะคือ ระยะแรกจัดมวยแบบปิด ระยะ สอง ให้จำกัดคนเข้าดู และระยะ สาม ให้จัดได้ตามปกติ โดยระยะแรกเสนอให้ยึดหลักปฏิบัติระยะห่างทางสังคม ห้า ข้อตลอดเวลาคือสวมหน้ากากป้องกัน ล้างมือบ่อยๆ มีระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร หมั่นทำความสะอาดสถานที่ จำกัดคนชุมนุม และเตรียมจัดการประชุม เชิญบุคคลวงการมวยทุกฝ่าย ภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้ รอติดตามต่อไปนะแฟนมวย เพชรภูไทย ขอโอกาสวัดชั้นฉลาม ป่าชุนเกียรติเพชร เผยทางมวยช่องเจ็ดสี กลับมานัดแรก ตนเองวางคู่เอกเป็นฉลามพลันชัย ส่วนคู่ชกถามแฟนมวยดูว่าอยากให้เจอกับใคร ฝั่งทางด้านเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือ นักชกฟอร์มแรง ออกมาเผยขอโอกาสวัดชั้นกับฉลามพลันชัย หากโปรโมเตอร์จัดมาตนพร้อมสู้เต็มที่ลุ้นดูคู่นี้จะได้เจอกันหรือไม่ ถ้าได้เจอกันสนุกแน่นอน ขอแสดงความยินดีกับครูเป็ด เจริญทองเกียรติบ้านช่อง ที่ได้เป็นหนึ่งในครูมวยในหนังสือทำเนียบครูมวยไทย ของกลุ่มอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย สำนักการกีฬากรมพละศึกษา ในฐานะวิทยากร อบรมสมรรถนะครูมวยไทย ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย ยินดีด้วยครับครูเป็ด ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดัง และข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน